พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงเป็นนักการศึกษา โปรดให้สร้างโรงเรียนแทนวัด และพระราชทานกำเนิดจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ทรงพระราชทานบัญญัตินามสกุล ทรงคิดรูปแบบธงไตรรงค์เป็นธงชาติแทนธงช้าง และให้เริ่มนับปีด้วยพุทธศักราช ทรงพระราชนิพนธ์วรรณกรรมต่างๆไว้กว่า 1,000 เรื่อง ประสบนิกรชาวไทยได้เทิดพระเกียรติคุณ ความเป็นนักปราชญ์ของพระองค์ด้วยการถวายพระราชสมัญญาว่าสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้า และปีพุทธศักราช 2524 องค์การยูเนสโกยกย่องพระองค์ในฐานะบุคคลสำคัญของโลก ในฐานะนักประพันธ์ กวี นักแต่งกลอน ผู้มีผลงานดีเด่นด้านวัฒนธรรม ทรงปลูกฝังให้ประชาชนเข้าใจถึงสิทธิ หน้าที่และเสรีภาพในระบอบประชาธิปไตย โดยการสร้างเมืองจำลองดุสิตธานีขึ้น ทรงตั้งกองเสือป่าเพื่อสอนพลเรือนให้ช่วยเหลือชาติ และกองลูกเสือเพื่ออบรมเยาวชนให้เป็นคนดี
เหล่าลูกเสือของธีรราชทนงองอาจสืบชาติเชื้อพงศ์พันธุ์
พวกเราเหล่ามาชุมนุมต่างภูมิใจรักสมัครสมานล้วนมิตร จิตชื่นบานสรานเริ่มอยู่ทุกผู้ทุกนาม อันความกลมเกลียวกันเป็นใจเดียวประเสริฐศรี ทุกสิ่งประสงค์จงใจ จากเสร็จสมได้ด้วยสามัคคี
กิจใด ถ้าประสงค์มีรวมใจภักดีพ่อพระจอมสยามพร้อมพรึบ ดังมือเดียวยามอยากเห็นช่วยบ่นายบ่วาย
อันความกลม เกลียวกันเป็นใจเดียวประเสริฐศรี ทุกสิ่งประสงค์จงใจ จากเสร็จสมได้ด้วยสามัคคี ที่หนัก ก็จักเบาคลายที่อันตรายก็ขจัดขัดขวางฉลองพระ เดชบ่จางกตเวทีคุณพระกรุณา อันความกลม เกลียวกันเป็นใจเดียวประเสริฐศรี ทุกสิ่งประสงค์จงใจ จากเสร็จสมได้ด้วยสามัคคี